สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีแม่ๆที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งนะคะ ตอนนี้อ่าเรามีช่องข่าวนะคะไทย พี บี เอส นะคะ มาที่บ้านสามสาวดาวซิ่งอีกแล้วนะคะ น้ำเพชรออก ทีวีอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่จอยหน่อยนะ เรื่องเรื่องหางช้าง เมื่อกี้ให้ตัวนี้กินไปหลายหวีแล้วเนี่ยสามหวี
ตอนนี้นะคะพี่ๆก็อ่ามาทำรายการนะคะรายการอะไรนะคะพี่อ้อ
จับตารอบทิศอันเนี้ยพี่
จับตารอบทิศนะคะแม่ๆฝากกดติดตามด้วยนะคะ
จับตารอบทิศ
ทางช่องไทยพี
บ่ายโมง
บี เอสนะบ่ายโมงนะคะ
รายการไหน
ไม่ไอ้ ติ๊กต็อก
อุ้ยเยอะ น้ำค้างน้ำค้าง
น้ำเพชรอยากออกมาแสดง
เอ้ยมันเอาขาหลัง
เออ
เอ้ยขา ขา อย่างตลก
น้ำเพชรมงคล
กินหน่อยสิ เอ๊ะน้ำเพชรน้ำเพชร ใครมาใครมาป้อนกล้วยตัว
ดูนะเดี๋ยวผมจะปอกกล้วยโชว์ผมจะ
โอ้โหอะไรเต็มเลยอ่ะ
โอ้ย นี่
เฮ้ยมัน ปอกเปลือกด้วยเหรอ
เออปอกเปลือกโชว์เห็นไหมเนี่ย เด็กน้อยวัยหนึ่งปีเนี่ย
อันนี้ไอ้น้ำน้ำเพชรกี่ขวบนะพี่
วิชาปอกเปลือกกล้วยนี่ได้มาจากพี่น้ำค้างพี่น้ำทิพย์สอนเลยนะครับ
น้องน้ำเพชรตอนนี้หนึ่งขวบสี่เดือนแล้ว ว่าไงครับว่าไงครับไอ้พังนี้พายนะ นี่คุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับ
โอ้ตัวเท่ากันเลย
พายน้ำเพชรนะคะ
พี่อ้อค่ะขอกินหน่อยค่ะ
อายุหนึ่งขวบสี่เดือนนี่กำลังซนเลยกำลังซนเลยอ่ะ น่ารักมากๆนี่เป็นแบบช้างที่แบบกำลังดังอยู่ในโลกออนไลน์นะ น้ำเพชร
ป้อนไม่ทันใจ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เขาปอกเปลือกกินเหรอคะ แล้วเราทำไมปอกให้เขาเลยไหม
ได้
อ้าวอ้าว
เมื่อคืนฝนตก
ใช่ ฝนตกอากาศร้อนมากเลยพี่
นะก็ฝากแม่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับบ้านสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ
พี่เล่น เล่นขี้ดินเต็มเลย
นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจะอ่าจะฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะสวัสดีนะคะ
น้ำเพชร